เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผมเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่ง โดยตอนนั้นผมใช้รหัสนิสิตขึ้นต้นด้วย 56 ตามปีที่ใช้ในการสอบเข้า ตอนนี้ผมจบจากมหาวิทยาลัยแห่งนั้นมาได้ประมาณ 1 ปีเศษแล้ว แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นทุกคนทุกเหตุการณ์ยังคงชัดเจนในความคิดของผมเรื่อยมา เพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมไปโดยสิ้นเชิง คำว่า ลูกพระนเรศ ไม่ได้หมายความถึงบุตรและธิดาในองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่เป็นคำที่ใช้เรียกแทนนิสิตในมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งถวายตัวเป็นลูกหลานเพื่อขอให้ท่านช่วยดูแลคุ้มครองและเป็นในถึงการขออาศัยพระนามท่านตลอดการศึกษา โดยทุกๆปีจะมีพิธีถวายตัวสำหรับนิสิตใหม่อยู่เสมอ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยได้เข้าร่วมในพิธีนั้นเช่นกัน อาจจะต้องเกริ่นก่อนนิดหนึ่งว่าผมเองเกิดมาพร้อมความผิดปกติอย่างหนึ่ง หรือที่ใครๆเรียกกันติดปากว่าพวกเห็นผี แต่ผมอาจจะมากไปกว่านั้นสักเล็กน้อยเพราะนอกจากมองเห็นแล้วผมยังสามารถพูดคุยและรับฟังเสียงของพวกเขาได้ในบางเวลา ผมผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับตัวผมเอง หลายๆคนอาจเคยได้อ่านกันบ้างแล้วในกระทู้อื่นๆ ผมมีความสามารถพิเศษอีกอย่างคือ ดูดวง ทำให้หลายๆคนเข้ามาหาผมเพราะเรื่องนี้เช่นกัน เรื่องนี้เมื่อมาทบทวนดูดีๆแล้วมันเริ่มต้นจากเรื่องราวเล็กๆ ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะสร้างความวุ่นวายให้คนหลายคน คืนนั้นผมถูกพี่บุ๊กเรียกให้เข้ามาพบที่ภาควิชาในช่วงหัวค่ำเพราะเพื่อนๆของพี่บุ๊กอยากดูดวงกันหลังจากที่พี่เขาได้เอาผมไปโฆษณาหลอกล่อเพื่อนๆเอาไว้หลายอย่าง ผมกับเพื่อนสองคนที่ผมมักจะดึงตัวมันไว้ทุกครั้งที่ต้องออกมาข้างนอกมาถึงที่จอดรถของภาควิชาในช่วงค่ำเวลานี้ตึกเรียนมีแต่ความเงียบและแสงสีส้มของลานจอดรถ สนามฟุตบอลขนาดใหญ่ที่อยู่อีกฝั่งถนนมีคนพาสัตว์เลี้ยงมาวิ่งเล่นดูน่ารักดี แต่หากมองเลยไปอีกนิดจะมีแต่ทิวไม้และความวังเวง คืนนั้นมืดมากไม่มีแสงจันทร์และแสงดาวช่วยให้ความสว่างแม้แต่น้อย เราเดินผ่านโต๊ะยามที่ตอนนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ ทันทีที่ผ่านประตูเข้ามาก็ต้องหยุดชะงักเพราะทั่วทั้งตึกนั้นมืดสนิทไม่มีแม้ไฟสักดวงเปิดเอาไว้ พวกผมที่เป็นเด็กใหม่ยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่จึงไม่รู้ว่าวิไฟนั้นอยู่ตรงไหนเราเลือกที่จะเดินผ่านความมืดไปยังอีกฝั่งของตึกภาควิชาที่มีโถงกว้างและอ่างปลาล้อมรอบกั้นเอาไว้ แฟลชมือถือคือเครื่องนำทางที่ดีที่สุด ในเวลานั้นเราเดินมาจนสุดโถงกว้างก่อนจะถึงทางเชื่อมแคบๆออกไปยังโรงอาหารของคณะ ทางเดินตรงนั้นเป็นช่องแคบกว้างประมาณ 4-5 เมตร สองข้างทางเป็นห้องปฏิบัติการไม่มีหน้าต่างที่ตรงนั้นจึงมืดสนิทมีเพียงแสงไฟสลัวสลัวจากประตูทางเชื่อมที่อยู่สุดทางเดินเท่านั้น เรายืนมองหน้ากันอย่างหวาดหวาดเพราะวันนั้นไม่มีใครอยู่ในตึกเลยสักคนเดียวนอกจากเราสามคนอีกอย่างเราก็ไม่รู้ด้วยว่าห้องชมรมที่พี่บุ๊กบอกเราไว้มันอยู่ตรงไหนของตึกเรียนแห่งนี้ เพื่อนผมสาดไฟฉายส่องไปมาใกล้ๆกับกำแพงห้องน้ำเพื่อมองหาวิไฟทางเดิน อย่าเปิดนะ พวกเราสะดุ้งสุดตัวแทบจะหัวใจวายหลายจากได้ยินเสียงของพี่ส้มที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำใกล้ๆตรงที่พวกผมยืนอยู่ พี่ส้มเห็นว่าเรากำลังจะเอื้อมมือไปเปิดไฟทางเดินจึงรีบห้ามเพราะเป็นนโยบายประหยัดไฟของทางภาควิชา หลังเวลาเลิกเรียนให้งดใช้ไฟที่ไม่จำเป็นเปิดได้เฉพาะในห้องปฏิบัติการเท่านั้น พี่ส้มที่เป็นเพื่อนของพี่บุ๊กซึ่งผมเคยเจอมาก่อนแล้ว 2-3 ครั้งเดินนำพวกเราไปตามทางเดินอย่างคล่องแคล่ว อาจเพราะพี่เขาอยู่ที่นี่มาเกินกว่า 5 ปีแล้วก็เป็นได้ เราเดินตรงมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งของทางเดินยาวก็เห็นห้องเล็กเล็กห้องหนึ่งที่มีประตูสองชั้นกั้นเอาไว้อีกทั้งตรงส่วนที่เป็นกระจกของประตูยังมีกระดาษและฟิวเจอร์บอร์ดปิดเอาไว้ทั้งแผ่นไม่แปลกที่เราจะไม่เห็นแสงสว่างจากห้องนี้เลย ผมเดินเข้ามาในประตูของห้องที่มีป้ายไม้เล็กๆติดเอาไว้เหนือวงกบว่าชมรมเคมีผ่านประตูไม้ชั้นแรกจะมีประตูกระจกอีกหนึ่งบานก่อนเข้าไปในห้อง ด้านในเป็นห้องเล็กๆ มีโต๊ะเก้าอี้และโซฟาประมาณหนึ่งตามมุมห้องมีชั้นหนังสือเอาไว้เก็บหนังสือเรียนและวิทยานิพนธ์ของรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว